Not only in this cabinet.
We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. Voted for your president.
We gave you military equipment.
You.
10 นาทีที่พังไม่เป็นท่าค่ะ แล้วก็เป็น 10 นาทีที่อาจจะเปลี่ยนโฉมความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับสหรัฐ หรือสหรัฐกับยุโรปไปตลอดกาลค่ะ นี่คือ 10 นาทีที่เกิดการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ รองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ของสหรัฐ กับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่ห้องทำงานรูปไข่นะคะ ซึ่งเป็นการโต้เถียงกันท่ามกลางผู้สื่อข่าวจำนวนมาก แล้วก็มีการถ่ายทอดสด นั่นหมายความว่าผู้คนได้เห็นกันแบบเรียลไทม์ไปทั่วโลกด้วยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ที่เซเลนสกี้เดินทางไปที่ทำเนียบขาวของสหรัฐ แต่เดิมทรัมป์บอกค่ะว่าเซเลนสกี้จะมาลงนามในข้อตกลงที่เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์เกี่ยวกับสินแร่ให้กับสหรัฐนะคะ แต่ว่ามันมีประเด็นที่เห็นไม่ตรงกันค่ะ ทรัมป์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่ามารอบนี้เซเลนสกี้ยอมลงนามแน่นอนนะคะ แต่ดูเหมือนจะคุยกันไม่ลงตัว เพราะว่าท้ายสุดทั้งหมดทั้งมวลนั้น ยังไม่ได้มีสิ่งที่ยูเครนหรือเซเลนสกี้ต้องการค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการรับประกันด้านความมั่นคงให้แก่ยูเครนนั่นเองในขณะมุมของทรัมป์นะคะ ทรัมป์ต้องการให้สงครามรัสเซียยูเครนที่มันเกิดขึ้นมา 3 ปีนี้ยุติลงโดยเร็ว แล้วต้องการกลับไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย รวมถึงด้วยความที่เป็นนักธุรกิจค่ะ ต้องการสิ่งที่สหรัฐให้กับยูเครนไปแล้ว เป็นผลประโยชน์กลับคืนมาบ้างนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นค่ะ ส่งคลื่นช็อกไปทั่วยุโรปเลยที่รอดูอยู่นะคะว่ามันจะจบลงยังไง แล้วก็ทำให้เกิดความกลัวเกิดขึ้น ความกังวลเกิดขึ้นในยูเครนแล้วก็ในยุโรปด้วยที่กังวลว่ายูเครนเองท้ายที่สุดอาจจะถูกบังคับให้ลงนามข้อตกลงที่ยูเครนเสียประโยชน์อย่างมากค่ะ ซึ่งความกังวลนี้เองสะท้อนให้เห็นนะคะจากการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนของทรัมป์กับเซเลนสกี้ที่ห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาว จริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมทีเนี่ยนะคะตอนนั่งคุยกันตอนแรกเนี่ยบรรยากาศยังไม่ระอุขนาดนี้ แต่ว่ามาร้อนระอุจริงๆในช่วง 10 นาทีสุดท้ายค่ะ ที่ทั้งสองต่างกล่าวหากันไปมาในประเด็นเกี่ยวกับรัสเซียนะคะเซเลนสกี้เรียกร้องให้ทรัมป์อย่าประนีประนอมกับฆาตกร ซึ่งก็ความในหมายถึงผู้นำรัสเซียนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการตั้งคำถามถึงความเอ็นเอียงของทรัมป์ที่มีต่อรัสเซียด้วย บอกให้ทรัมป์ระมัดระวังรัสเซียนะคะ แน่นอนค่ะทรัมป์ก็พูดไปนะคะบอกว่าเซเลนสกี้นั้นไม่ให้เกียรติค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มโต้เถียงกันดังมากขึ้น ทรัมป์ยืนยันนะคะว่าเซเลนสกี้กำลังจะแพ้ในสงครามยูเครน ผู้คนกำลังล้มตาย ยูเครนทหารก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วทรัมป์ก็บอกเซเลนสกี้ด้วยว่าเซเลนสกี้เองเนี่ยกำลังเดิมพันสงครามโลกครั้งที่ 3 ค่ะขณะที่รองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเหมือนกันนะคะ ร่วมวงในการโต้เถียงค่ะแวนซ์บอกว่าการที่เซเลนสกี้มาที่ห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาว มาแย้งมุมมองของทรัมป์เนี่ยมันถือว่าเป็นการไม่เคารพนะคะ แล้วทรัมป์ก็เห็นด้วยแล้วก็บอกเซเลนสกี้ว่าเขาต้องทำข้อตกลง ไม่เช่นนั้นแล้วสหรัฐจะถอนตัวออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ การแถลงข่าวร่วมกันของสองผู้นำก็เลยต้องถูกยกเลิกไปเซเลนสกี้ก็เดินทางออกจากทำเนียบขาวไปนะคะ ต่อมานะคะทรัมป์ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Truth Social ของเขาค่ะ ยืนยันนะคะว่าเซเลนสกี้นั้นไม่พร้อมสำหรับสันติภาพ หากอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง ขณะที่เซเลนสกี้เองให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะคะบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกนะที่จะต้องขอโทษโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ยอมรับค่ะว่าการเถียงกันระหว่างเขากับทรัมป์และแวนซ์นั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเซเลนสกี้ก็ยังตอบโต้ค่ะ คือมีสวลินซี่แกรมจากริพับลิกันนะคะตำหนิเซเลนสกี้ค่ะว่าไม่ให้ความเคารพแล้วก็ควรจะลาออก หรือไม่อย่างนั้นยูเครนควรจะส่งคนใหม่มาคุยที่คุยกันรู้เรื่อง ซึ่งเซเลนสกี้โต้เรื่องนี้ค่ะ บอกว่าคนอเมริกันก็เลือกประธานาธิบดีอเมริกัน คนยุโรปก็เลือกประธานาธิบดีหรือผู้นำของตนเอง เพราะฉะนั้นคนยูเครนเขาก็เลือกผู้นำของเขาค่ะ พอเกิดสถานการณ์เช่นนี้นะคะ มีการแสดงปฏิกิริยามาจากบรรดาผู้นำชาติยุโรปกันทั่วหน้าเลยที่แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับยูเครน อย่างประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสนะคะ ระบุค่ะว่าผู้รุกรานคือรัสเซีย ผู้ที่ถูกโจมตีคือยูเครน เรามีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือยูเครน และคว่ำบาตรรัสเซียเหมือน 3 ปีที่แล้วที่เราทำแล้วก็จะทำต่อไปค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของสหราชอาณาจักรก็บอกนะคะว่าเรายังคงสนับสนุนยูเครนอย่างแน่วแน่ และเรากำลังมีบทบาทในการค้นหาเส้นทางสู่สันติภาพที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง โดยอิงจากอธิปไตยและความมั่นคงของยูเครนเป็นหลักค่ะ ส่วนเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะ ก็มีการโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าขอให้เข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญอย่าหวาดกลัวนะคะ คุณไม่เคยอยู่คนเดียว you are never alone แล้วก็มีการแท็กไปถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้ค่ะ ส่วนกาจาคาลัสผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปก็บอกนะคะว่าชัดเจนว่าโลกเสรีต้องการผู้นำคนใหม่ ขอให้เซเลนสกี้เข้มแข็งเอาไว้ค่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลีนะคะก็บอกว่าพันธมิตรหลักของทรัมป์ในยุโรปเสนอให้มีการจัดการประชุมสุดยอดระหว่างสหรัฐกับประเทศในยุโรปเพื่อหารือเกี่ยวกับสงครามในยูเครน ซึ่งการกระทำของทรัมป์จะทำให้เกิดการแบ่งแยกและชาติตะวันตกจะอ่อนแอลงนะคะ ส่วนนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสก์ของโปแลนด์บอกว่าถึงเซเลนสกี้ถึงเพื่อนชาวยูเครนคุณไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะแม้ว่าบรรดาผู้นำชาติยุโรปจะแสดงความเห็นใจแล้วก็สนับสนุนยูเครนนะคะ แต่ก็มีอยู่ชาติหนึ่งค่ะ นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานของฮังการีที่ดูเหมือนจะเห็นใจฝั่งทรัมป์มากกว่านะคะ โดยออร์บานบอกนี้ค่ะว่าคนเข้มแข็งสร้างสันติภาพ คนอ่อนแอสร้างสงคราม วันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนหยัดอย่างกล้าหาญเพื่อสันติภาพ แม้ว่ามันจะยากสำหรับหลายๆคนขอบคุณท่านประธานาธิบดีค่ะอีกคนหนึ่งที่โดดมาร่วมวงนะคะก็คือนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดาซึ่งเคยปะทะคารมกับทรัมป์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะทรูโดบอกค่ะว่ารัสเซียรุกรานยูเครนอย่างผิดกฎหมายและไม่ยุติธรรมเป็น 3 ปีแล้วที่ชาวยูเครนต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและความยืดหยุ่นเพื่อประชาธิปไตยเสรีภาพและอธิปไตยของพวกเขานี่เป็นการต่อสู้สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนแคนาดายังคงยืนหยัดเคียงข้างยูเครนและชาวยูเครนในการบรรลุข้อตกลงสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืนค่ะ แน่นอนนะคะมีปฏิกิริยามาจากฝั่งรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันโดยมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียกล่าวเชิงตั้งคำถามค่ะว่าทรัมป์และแวนซ์อดทนได้อย่างไรที่ไม่ตบหน้าเซเลนสกี้ซึ่งเธอมองว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างมากเลยนะคะขณะที่ดมิทรี เมดเวเดฟอดีตผู้นำรัสเซียแล้วก็พันธมิตรใกล้ชิดของประธานาธิบดีปูตินโพสต์ข้อความผ่าน X นะคะว่าในที่สุดหมูที่อวดดี ซึ่งเมดเวเดฟหมายถึงเซเลนสกี้ค่ะก็ได้รับการตบหน้าอย่างสาสมในห้องทำงานรูปไข่และโดนัลด์ทรัมป์พูดถูกยูเครนกำลังเดิมพันสงครามโลกครั้งที่ 3มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจนะคะว่าการพบกันครั้งนี้ค่ะผู้สื่อข่าวที่ได้เข้าไปอยู่ในห้องทำงานรูปไข่นะคะมีสำนักข่าวทัสของรัสเซียอยู่ด้วยค่ะซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้าไปบริเวณนั้นในขณะที่สำนักข่าว CNN Reuters แล้วก็ AP นะคะไม่ได้เข้าไปค่ะซึ่งทำเนียบขาวให้เหตุผลนะคะว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในสื่อมวลชนที่เรียกว่า Press Pool นะคะสำหรับเรื่องของยูเครนนี้ค่ะแล้วคนยูเครนมองอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำนักข่าวอัลจาซีราก็รายงานค่ะว่าจากการไปสำรวจตามท้องถนนแล้วก็ดูกระแสในโซเชียลมีเดียของยูเครนนะคะพบว่าชาวยูเครนต่างช็อกกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในทำเนียบขาวค่ะแล้วก็หลายคนมองว่านี่จะเป็นการจัดฉากหรือไม่ให้เซเลนสกี้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เพราะว่าทรัมป์ต้องการทำให้โลกเห็นว่ารัสเซียเป็นคู่เจรจาที่ดีกว่าแต่กลับเป็นเซเลนสกี้เองที่คุยยากค่ะ ความเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ยูเครนโดยเฉพาะทหารที่อยู่ตามแนวด่านหน้าของการสู้รบนะคะยังบอกค่ะว่าพวกเขาจริงๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะที่ผ่านมาก็สู้กันตามลำพังสิ่งที่มันเกิดขึ้นการโต้เถียงกันของทรัมป์แล้วก็เซเลนสกี้นั้นมันยิ่งมาแสดงให้เห็นนะคะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยทหารยูเครนก็สู้อยู่คนเดียวจริงๆค่ะซึ่งกระแสโดยรวมในยูเครนจากการประเมินของอัลจาซีรานะคะก็มองว่าชาวยูเครนนั้นยังคงสนับสนุนประธานาธิบดีเซเลนสกี้อยู่ค่ะเพราะมองว่าตอนนี้สหรัฐนั้นเป็นหุ้นส่วนที่ยังเชื่อถือไม่ได้นะคะแล้วชาวยูเครนก็ยังคงต้องการการรับประกันด้านความมั่นคงนั่นเองค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไปค่ะวันนี้ดิฉันรวบรวมมาจากหลายๆสื่อนะคะที่มีการวิเคราะห์ในหลากหลายมุมค่ะมาเริ่มต้นดูการวิเคราะห์นะคะจากการสัมภาษณ์ของสำนักข่าวอัลจาซีราฮันนาเชเลสซึ่งเป็นผู้อำนวยการโครงการศึกษาด้านความมั่นคงของ Ukrainian Prism บอกกับอัลจาซีราค่ะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจต่อสหรัฐไปแล้วนะคะเธอบอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ทางการทหารและเครื่องกระสุนให้กับยูเครนคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 30% ค่ะซึ่งแน่นอนก็มีอาวุธสำคัญนะคะอย่างเช่นขีปนาวุธแพทริออตดังนั้นพอเกิดเหตุแบบนี้แล้วมีความเป็นไปได้ค่ะว่าสหรัฐนั้นอาจจะใช้เป็นข้ออ้างในการระงับการช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครนซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าอันที่จริงตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วยูเครนก็พยายามหาทางเลือกอื่นไว้สำรองอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะสภาคองเกรสของสหรัฐมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะทำให้การจัดส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครนหรือว่าความช่วยเหลือต่างๆมันล่าช้าไปอยู่แล้ว หนึ่งในทางเลือกที่เชเลสมองนะคะก็คือทางเลือกที่เรียกว่า Danish Model ค่ะหมายถึงประเทศที่ไม่สามารถส่งอาวุธให้กับยูเครนได้เพราะว่าไม่สามารถผลิตอาวุธได้เองนะคะแต่มีเงินเพราะฉะนั้นส่งเงินไปให้ยูเครนได้แล้วให้ยูเครนผลิตอาวุธเองค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐไม่จัดส่งอาวุธให้ยูเครนแล้วนะคะก็จะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากในสมรภูมิรบแต่ถ้ามีการระดมเงินทุนกันได้มากเพียงพอค่ะก็น่าจะต่อเวลาช่วยชีวิตยูเครนได้อีกซึ่งเงินเหล่านี้ก็จะไปสมทบทุนให้ยูเครนเพิ่มกำลังการผลิตอาวุธภายในในการสู้รบนั่นเองค่ะ ขณะที่โจนาธานเอยาวนักวิเคราะห์การเมืองและความมั่นคงโลกเผยใน The Straits Times นะคะว่าการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนจนทรัมป์และแวนซ์บอกว่าตัวเซเลนสกี้นั้นไม่ให้ความเคารพกัน ตัวเอยาวมองว่านักการเมืองยุโรปหลายคนแล้วก็บางคนในยูเครนอันนี้คุยแบบหลังไมค์นะคะตามที่เอยาวบอกนะคะว่าคนเหล่านี้เชื่อว่าเซเลนสกี้จริงๆแล้วเลี่ยงที่จะไม่ตอบโต้ได้นะคะในวาทกรรมเหล่านี้ของทรัมป์กับแวนซ์ซึ่งควรจะควบคุมตัวเองได้ดีกว่านี้ค่ะแล้วก็มีการยกตัวอย่างประธานาธิบดีมาครงตอนไปที่ทำเนียบขาวด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีการนั่งแถลงแบบนี้คุยแบบนี้แหละนะคะซึ่งทรัมป์เนี่ยมีการใช้วาทกรรมแบบดูเหมือนจะเสียดสีนะคะแต่ว่ามาครงเนี่ยพลิกสถานการณ์เอาคำพูดเหล่านั้นมาเป็นมุกตลกแทนนะคะเพื่อลดความตึงเครียดลงค่ะไม่ได้ตอบโต้กันอย่างเผ็ดร้อนขนาดนั้นค่ะแต่อีกมุมนึงค่ะมันก็มีคนเห็นใจเซเลนสกี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าเซเลนสกี้เองก็อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดแล้วที่จะต้องนั่งฟังทรัมป์ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะผิดๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่ทรัมป์พูดถึงตัวเงินค่ะทรัมป์บอกว่าสหรัฐช่วยยูเครนไปแล้วกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์แบบให้เปล่าแต่ว่ายุโรปเนี่ยช่วยไปแค่ 100,000 ล้านเองแล้วก็ยังเป็นรูปแบบของเงินกู้ด้วยซึ่งในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเกิดมารวมจำนวนยอดจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าของยุโรปที่ช่วยไปนั้นมากกว่าสหรัฐด้วยซ้ำค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นเงินกู้ซะทั้งหมดด้วยนะคะทั้งนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็ดูเหมือนจะเป็นผลเสียต่อสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าในประวัติศาสตร์การทูตยุคใหม่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะที่เราจะเห็นผู้นำต่างชาติไปเยือนอีกประเทศหนึ่งนะคะแล้วก็ได้รับการปฏิบัติการต้อนรับแบบดูเหมือนจะเป็นในลักษณะของการดูถูกหรือว่าการลดทอนความสำคัญไปซึ่งท้ายสุดแล้วเองเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อจุดยืนของอเมริกาในเวทีโลกรวมถึงเรื่องของโปรโตคอลมารยาทขั้นพื้นฐานในทางการทูตด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เจอร์มี่บาเวนบรรณาธิการข่าวต่างประเทศของ BBC นะคะบอกว่าการทะเลาะกันของสองผู้นำนี้ส่งสัญญาณถึงวิกฤตครั้งใหญ่ระหว่างสหรัฐกับกลุ่มชาติยุโรปที่เป็นสมาชิกองค์การนาโต้ค่ะซึ่งก็จะเกิดความคลางแคลงใจแล้วก็การตั้งคำถามต่อพันธสัญญาของสหรัฐที่มีต่อความมั่นคงของยุโรปนะคะแล้วก็ยังมีการตั้งคำถามตามมาด้วยค่ะว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะทรัมป์เองจะยังคงยึดมั่นในคำมั่นสัญญาของประธานาธิบดีแฮร์รี่ทรูแมนที่เคยพูดไว้ในปี 1949 หรือไม่เกี่ยวกับมาตราที่ 5 ของนาโต้ค่ะซึ่งหมายความว่าถ้ามีชาติสมาชิกนาโต้ถูกโจมตีนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีสมาชิกอื่นๆด้วยรวมถึงสหรัฐนั่นเองค่ะเบลเวนก็ยังบอกด้วยนะคะว่ามีข้อสงสัยค่ะว่าเหตุการณ์นี้จงใจให้เกิดขึ้นหรือไม่นะคะด้วย2สมมติฐานค่ะ1ก็คือต้องการต้อนให้เซเลนสกี้ยอมรับข้อตกลงหรือว่าข้อเสนอของสหรัฐนะคะหรือไม่ก็2ต้องการให้เห็นว่าถ้ามันเกิดวิกฤตหรือเรื่องร้ายแรงอะไรต่อจากนี้ก็เป็นเพราะเซเลนสกี้เองนั่นแหละค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้เลยนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่2มีนาคมนี้ค่ะบรรดาผู้นำชาติยุโรปรวมถึงเซเลนสกี้เองจะไปรวมตัวกันที่กรุงลอนดอนนะคะเพื่อพบกับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์แล้วก็ผู้นำคนอื่นๆของยุโรปซึ่งตัวเซเลนสกี้เองเขาก็ยังคงมีความหวังนะคะว่ายุโรปนั้นน่าจะตระหนักได้แล้วนะคะว่าความมั่นคงของตัวเองนั้นจะพึ่งพาสหรัฐตลอดไม่ได้แล้วสิ่งที่จะเป็นคำถามตามมาค่ะว่าถ้ายุโรปพร้อมที่จะเดินหน้าช่วยยูเครนต่อโดยไม่มีสหรัฐหรือว่าบทบาทของสหรัฐน้อยลงยุโรปจะสนับสนุนยูเครนอย่างไรและไปได้อีกนานแค่ไหนนั่นเองค่ะ